ก๊อฟกูขอโทษกูจะไม่ทำอีกกูผิดไปแล้วให้อภัยกูเถอะ อันนี้คือคุณกำลังกล่าวหาบอกว่าผมเป็นคนแซวคุณฟ้องศาลไคฟง
คุณคุณแซวผมจริงไหมครับ
ไม่จริงอันนั้นตู่ภูมา
วัดวัดระยะวัดระยะ ข้ามคานยิงแล้วก็เข้าไปกระทืบด้วย
และนี่คือระยองรันเวย์ของทัพนักกีฬาของระยอง เอฟ ซี เรามาระยองนะครับรอบนี้เรามางานเปิดตัวระยอง
Record อยู่
เอฟ ซี ซึ่งรอบนี้เป็นการล้างอาถรรพ์ของผมยิ่งใหญ่เพราะว่าหลายงานละสถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รอบนี้ผมจะล้างอาถรรพ์ top five
เอาเลยเหรอ
เอารอดตกชั้นพอเดี๋ยวพาไปดูเบื้องหลังก่อนวันนี้เป็นก่อนงานวันหนึ่งเราเป็นที่พิธีกรด้วยแล้วก็ใส่ไอเดียในงานเปิดตัวด้วยนะครับเดี๋ยวมา run through แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศก่อนคลิปในคลิปนี้นะเบื้องหลังงานเปิดตัวเตะบอลนัดพิเศษ
ปวดรองเท้า
influ เพียบปวดรองเท้าใหม่ แค่นั้นเองแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลแค่นั้น ทรงกูทรงกูเหมือนมามา มาซ้อมงานเหมือนเขาอะ
มาดูแลนักบอลนะส่งพี่
เอาทรงในนี้หมายถึงว่าในจอดูเหมือนกูมาดูแลนักบอล
เออ
ได้ครับเป็นเอเย่นครับไม่กูดูแลแก๊งนี้
อ๋อ
ไปครับเดี๋ยวเข้าไปพาไปดูบรรยากาศงาน
พี่บอกแล้ว
นี่อยู่ในงานนะครับ บรรยากาศงานเดี๋ยวนักเตะก็ทยอยมาก็มีเรื่องเดินแฟชั่นแฟชั่นอะไรอย่างงี้ด้วย ก็เดี๋ยวรอดูนักเตะค่อยๆมาแล้วจะต่างชาติเยอะเพราะต่างชาติเยอะบรรยากาศทีมมันก็จะแบบ ฝรั่งขึ้นอ่ะทุกทีมแหละกูว่า
ที่เข้าไปถ่ายรูปด้วย
ถ่ายจริงเหรอ
จบวันแรก
จบครับ เราบุกข้างหลังไม่ได้นะครับเราก็จะมา บุกข้างหน้านะครับว่าเราจะคุยกับใครได้บ้างนะครับ หน้ากูดูตื่นยังวะ ไหนมีนักบอลปะ ไม่มีจบ นี่นี่นี่พาไปดูเสื้อก่อนนะครับทุกคนหน้างานตอนนี้คือข้างในเนี่ยยังอาจจะยังไม่พร้อมแต่ข้างนอกนี่พร้อมละเสื้อเหย้าเยือนเติร์ดเฮ้ยวันนี้กูใส่สีอะไรดีวะใส่สีเติร์ดดีกว่ากูยอมเป็นทีม B สามตัวมีเหย้าเหย้ารู้สึกจะเป็นคอนเซปต์มันคืออะไรวะสีน้ำทะเลของภาคตะวันออกน่าใช่นะประมาณนั้นแหละตัวที่สองสีเหลืองเนี่ยเป็นเขาคอนเซปต์มันคือรุ่งอรุณของภาคตะวันออกพระอาทิตย์ขึ้น อ่าซึ่งก็ไม่รู้สีรุ่งอรุณภาคตะวันออกแบบเพราะว่าปกติตื่นเที่ยง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ส่วนตัวที่สามเนี่ยเขาเป็นตัวคอนเซปต์ของระยองอยู่แล้วเขาจะชอบเอาผลไม้ประจำจังหวัดมาทำเป็นเสื้อปีที่แล้วก็เป็นทุเรียน นี่ทุเรียนแบบที่พี่คนนี้เขาใส่ เอ่อที่เป็นตัวนู้น ตัวทุเรียนนี่ก็เป็นปีนี้ตัวเติร์ดก็เป็นมังคุดสีมังคุดก็ดีก็เฟี้ยวดีผมว่าเออกูว่ากูเอาตัวมังคุดเดี๋ยว
และนี่คือระยองรันเวย์ของทัพนักกีฬาของระยอง เอฟ ซี คนสุดท้าย ของระยอง เอฟ ซี คนที่แฟนบอลรักมากในซีซั่นที่แล้ว และก็เหมือนจะไม่อยู่กับเรา แต่วันนี้เขากลับมาอยู่กับเราเสียงดังๆให้กับเรียวมาอิโตะ
สวัสดีครับ ผมอยู่กับน้องชายผมนะครับ uh, to uh, interview my brother สวัสดีครับ อันนี้คือคุณกำลังกล่าวหาบอกว่าผมเป็นคนแซวคุณ ผมฟ้องสาไคฟง
คุณ คุณคุณแซวผมจริงไหมครับ
ไม่จริง อันนั้นตู่ภูมาศ
โอเค โอเคเอาคุณคุณโบ้ยไปฟังทางพี่ตู่เหรอครับ
ตู่ภูมาศ
อ่า
ไม่มีอยู่แล้ว วันนั้นผมลงไปเขายิงผมอะไรฮูเสกสรรครับเสกสรรสายเสียบเสา
โอเคโอเคโอเค
อันนั้นเสียงผมอ่าผมฟ้องสายไคฟงนะผมบอกก่อนเจอเจอผมแน่ความรู้สึกความรู้สึก
ความรู้สึก
วันนี้วันนี้
อ๋อ
ตื่นเต้นไหมเดินแฟชั่น
ตื่นเต้นกับชุดมากครับ
ใส่ชุดนั้นแข่งดิ ใส่ชุดนั้นแข่ง
โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวโคตรร้อน
เอามันจะได้แบบเฮ้ยโหคุณร้อนกว่าคุณไม่ต้องกลัวใครอ่ะเดี๋ยวระวังชนข้างหลังเออบอกฝากอะไรถึงแฟนๆระยองหน่อยแล้วกัน
ก็ปีนี้ก็เข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับ ครับ
ถามถึงความรู้สึกก่อน แน่นอนแหละไปเล่นทีมชาติอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อยากจะบอกอะไรแฟนๆไหม
ก็ ผมเต็มที่เหมือนเดิมครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
เออวิจารณ์กันได้ น้องรับฟัง
ใช่ครับรับฟังครับ แต่เบาๆหน่อย
เบาหน่อยบอกว่าหมายถึงพี่ตู่ใช่ไหมหรือว่าไทย
<laughs> คนข้างๆผมอะครับ
เป็นกำลังใจให้เสกสรรนะครับทุกคนครับขอบคุณนะครับก๊อฟครับโอเค Kevin
Yes.
the first interview for Thai fans and Rayong fans. And do you want to say something for Thai uh, Rayong fans?
Um,
<laughs> Yeah, I wanna say I'm really happy to be here, and uh, hopefully we have a good season this year.
Yeah, a lot of uh, fans I hope you score like twenty and thirty goals in the <laughs>
Hopefully. <laughs> Hopefully.
สี่โมงครับ ก็เราจบงานพิธีกรที่เอ่อ ห้างเรียบร้อยนะครับ งานเปิดตัวสโมสรก็ทุกครั้งที่เวลาทำงานพิธีกรอีเวนต์นะครับ มันใช้พลังงานเยอะ แล้วก็บิวแล้วก็เราพยายามอยากจะให้แบบอินอะ อินกับสิ่งที่เราแบบ เหมือนเราเป็นตัวแทนอะไรประมาณเนี้ยเออและอีกอย่างมันก็เป็นบ้านเกิดด้วย ก็สนุกดีครับ แล้วก็ ฝากเชียร์ระยองด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเตรียมตัวเตะบอลกันนะครับ ซึ่งสภาพกูตอนนี้แรงหมดกับอีเวนต์ไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปที่สนามกีฬา กลางจังหวัดระยองอีกที ร้อนเหี้ย
ไหวไหมสภาพแบบนี้
ไม่น่า เอ้ย ใครเตะเตะเลยนะสี่โมงอะ รับนายหน่อยรับนายหน่อย
ไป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 
บอกให้ฟัง สวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับไอ้เหี้ยมึงเคลียร์ทางหน่อยดิ เคลียร์ทางหน่อยแม่กว่าอยู่ไหนพี่
สวัสดีครับ
เอาอยู่เลยนะคนเดียวบนเวทีอ่ะ
ก็พี่ปาล์มเขาทิ้งผมอะ
ใช่ไหมเอาอยู่เลยคนเดียว
ดีครับบรรยากาศ
บรรยากาศดีง่ายๆด้วย
ไหนน้ำเงี้ยวฉันอยู่ไหน
แล้วผมว่ามันก็เข้าถึงคนเยอะดีครับ
น้ำเงี้ยวฉันอยู่ไหนเธอ
พอมันมีไลฟ์บรรยากาศดีครับ
แหม
ใส่เสื้อมาเลย
แม่แม่
แหม
แม่
คนเหนือคนเหนือเจ้า
แข่งกี่โมงนะ
ห้าครับ
ไม่แข่งนั้น
ไฮไลท์เรื่องนี้ เย้เด้อไปไป
ลองสีขาวได้
วุ๊บ
เหมือนเด็กเห่อรองเท้าเลยว่ะ
ทุกคนเข้าห้องได้เลยนะครับทุกคน เข้าห้องได้เลยครับไม่มีอะไรไม่ได้โชว์ครับจะบอกเข้าห้องได้เลยนะครับเข้าห้องได้เลยเข้าห้องได้เลยนะครับ
เวลาเขาปักเขากัดไหนพี่
ห้องได้เลยนะครับ เข้าได้เลย ห้องทางนู้นครับพี่ทางนู้นครับทางนู้นครับผม
โอ้เชี่ย
ไอสัตว์เล่าคู่ใหม่ล่าสุดมาใส่เลย
ขาวสัตว์
เฮ้ยไม่เอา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 
เอาใหม่ไหม
เชี่ย กูว่ามัน มันเบากว่าเดิมมาก บางกว่าเดิมด้วย สี่สิบปีโมเรเลีย ยู แอล
ยู แอล นี่ย่อมาจากอะไร
yeah ฮะ
มีมีตัวเต็ม ยู แอล ไหม
My brother สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยต้องเขาไม่รอประกาศตัวอะไรทั้งนั้นอ่ะ อ๋องี้ดีกว่าต้องกูว่าเอาแฟร์ๆมึงกับไอ้บัง
คนนี้เขาอยาก
เป่ายิงฉุบ เรียกตัวดีกว่า
คนนี้เขาอยากอยู่กับผม เอาชื่อพี่เขาด้วย
ไม่หมายถึงว่ามึงเป่ายิงฉุบเลือกทีมไง
มาดิได้หมดผมได้หมด
เดี๋ยวอันนี้แมตช์คอมนะเราจริงจัง
ได้เสื้อม่วงมากกว่า
ไม่เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ต่อยแม่งเลย
เอางี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ทุกคนอยากได้เสื้อม่วง เราต้องเป่าก่อนว่าทีมเรามีใครบ้างแยกทีมก่อนห้ามเลือก
อ่ามาเอาเป่ายิงฉุบเปิด line up ไว้เลยอ่าเป่า
เป่ายิง
ไม่ยากถ้าได้สีนี้ใช่ไหมพอเตะเสร็จใช่ป่ะแลกเสื้อไง ไม่คือเป่าเลยเนี่ยเลือก line up
เอาเรื่อง line up
เป่ายิงฉุบนะพี่เป่าแบบนี้แบบนี้เป่ายิงฉุบเฮ้ยถ่ายคลิปด้วยดิเฮ้ยหนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ
อ่า อ่าเลือก
เลือกก่อน
เลือกเลือกตั้งแต่ตั้งแต่
ไผ่ซอน
อ่าไพซอน
พี่ชาย ว่าเด็กไปก่อน
เอาเลือกตูเต้
อ่าโอเคโอเค มึงมองข้ามกูมึงรู้
เจ้าบ้าน กูเป็นประธานเจ้าบ้านคราวนี้กูสบายแล้ว พี่เลือกต่อเลยผมเป่าให้แล้ว
อ่าโอเค
ขอดูชื่อหน่อยพี่
Two thousand years later.
วันวันนี้วันนี้เรามาจอยกันของระยองนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาสร้างสีสันให้กับทีมระยองด้วย แล้วก็ฝากทุกคนสนับสนุนระยองด้วยนะครับ หลักๆวันนี้เราแบ่งเป็นสามทีมทาง วี ไอ พี ระยองเขาจะเป็นสีเหย้า เราแบ่งเป็นสองทีม แต่อยากให้มันเป็นเกมสนุกนะครับ พยายามระวังอาการบาดเจ็บด้วย แล้วก็ระวังผู้ใหญ่ด้วย ระวังกันเองด้วย enjoy พยายาม คือมีคนที่ตั้งใจมาดูในบางคนที่วันนี้เขาเป็นแฟนคลับ ก็เสิร์ฟความสุขให้เขา แล้วก็ใครที่ว่างข้างสนามก็ก็มาพากมา enjoy มาบิวกัน เออเอาเอาให้สนุกนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับขอบคุณนะ
พี่ญี่ปุ่นให้คาตาโร่เข้าใจ
เฮ้ยจับยังไงก็ได้ให้ได้เสกสรรจับเลย
จับเลยครับ
ไม่มีเพลงเหรอพี่
เอานี้นี่
พี่แต่ว่าเห็นเขาว่าในสนามไม่มีพี่มีน้องนะครับ
โอ้โห
ที่ถอนตัวดีกว่า
อ่ะเหลือใบเดียวครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่พี่
อ่ะเหลือเหลือใบเดียว
ตบมือให้เรา
เอานะ
หนึ่ง
สองสาม
อันนี้
นี่ของผมใช่ไหม
ครับ
ปั๊บโอ้ยโอเคเห็นบ้าง
จะได้เสกสรร
วี ไอ พี ระยองได้สมเกียรติคุณมีนะครับ แล้วก็ทีมสีมงคลจะได้กฤษดานนทรัตน์นะครับ
พูดได้เหรอครับ
จับมือจับมือ
ทำไมทำหน้าผิดหวังขนาดนั้น
โอ้
สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว
ไม่ไหวแน่นอน
ระยองทุกท่าน
ไม่ได้เล่นมาสี่เดือน
โอ้โห
วันนี้บอกให้เลยไม่วิ่งเขายังเจ็บอยู่นิดนึงครับยังไม่หายดี
Yesterday นะครับ
ไม่ได้เล่นมาสี่เดือนแต่พระโขนงไปกินลาบได้นะครับ
กินลาบได้กินลาบได้
ไม่ใช่ลาบด้วยชาบูด้วย
ช่วย
มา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 
เขาบอกว่าหาอาชีพหลังหลัง
เกษียณ
เกษียณ
ไปทำอย่างอื่นครับถ้าเสกสรรมาพากบอลกูก็ไม่มีอะไรกินแล้วครับ
เอาวะ
เอาครับครั้งแรกครับเสกสรรราตรีภาคฟุตบอลนะครับ
เองเองเองเริ่มเริ่ม battle
ขยี้พี่ตูเต้เลยวันนี้ผมส่ง
เออเออ
ขวาเล่นบอลเป็นบ้าง
เออปีขวาเล่นบอลเป็นเปล่าครับเออเออผมผมกระชากไวกว่านี้นะครับ
เสกสรรถามอ่ะตูเต้เท้าหนักวางเป็นป่ะ ด่ากูจังเลยในทีวีอ่ะ เอ่อขอถามทัศนะเสกสรรหน่อยดูแล้วคู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะ
ว่าสีน้ำเงิน
อยู่เป็นเว้ย สกอร์เท่าไหร่สกอร์ สี่ร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ครับ
สกอร์สี่ร้อยห้าสิบ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลคาตาโนะบอกกูอยู่ญี่ปุ่นมาหลายปีกูยังไม่เคยเจอเลย เจลีกทำได้เปล่าคาตาโนะ อ่าครับตรงกลางครับมา คาตาโนะ left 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 บอลตรงกลางทะลุมาครับอีเดส ขวามากุสโต นั่นนักบอลหรือนักเลงครับดูหุ่นโอ้โห ทิ้งยาวมา รู้ใช่ไหมเจอทีวีพีต้องทำยังไง ไม่ต้องให้บอกนะ มือกองเยสเตอร์เดย์ครับขอเสียงปรบมือกับร่างกายที่ทุเรศทุลังให้กับเขาด้วยครับ นะครับ นั่งรถมากับกูก็หลับตลอด เออให้กูขับรถนะครับ
พักผ่อนมาน้อยวันนี้
รถพยาบาลนะครับเตรียมด้วยนะครับ
มียาดมไหมยาดม
ยาดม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 
มียาดมไหม
ได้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 
ไอ้อันบอกหาเรื่องเปลี่ยนมือกองใหม่พอดีครับเยสเตอร์เดย์ เอาลงเอาลง เล่นต่อครับ
เข้าเกมต่อครับ
สีเหลืองครับ
ขาสั่น
เดี๋ยวตูดูครับตูดูเหนื่อยครับต้องรีบเอาตอนนี้แหละ
ก๊อฟ กูขอโทษ กูจะไม่ทำอีกกูผิดไปแล้วให้อภัยกูเถอะ
อ้าวเข้าไปแล้วเฮ้ย อะไรวะ ตั้งแต่ที่ลงไปอ่ะ
วัดวัดระยะวัดระยะ ข้ามคานถึงแล้วเข้าไปกระทืบด้วยเฮ้ย
เฮ้ย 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 โม้ไม่หยุด พูดไปปีหนึ่งอ่ะลูกเนี้ย
ยังไงฮะลูกนี้
<laughs>
ประสิทธิ์หน่อยครับ พูดดีว่ะ
โอ้ยน้องบอกฟุก
เสกน้องรัก
เสก
เป็นไงเป็นไงมันมันมันคุณคุณได้แนะนำอะไรเขาหรือเปล่า
ดูอย่างเดียว
โอ้ดูอย่างเดียว มันไม่ค่อยคือต้องดูแล้วจำเป็นตัวอย่าง นี่พี่พี่บอกนะนี่ยังดีนะ ถ้ารองเท้าเป็นไอมาเน่นะทีมงานระยองต้องซ่อมตะข่ายตะข่ายขาดนะครับ ยิงตะข่ายขาดนะครับ
ขอโทษคนดูล่วงหน้านะครับอีกชั่วโมงกว่าฟรีคิกนี้จะเวียนอยู่ในหัวสมองนะครับไม่ต้องกลัว เราปล่อยนะ
เดี๋ยวคู่นี้นะครับเราได้รับเกียรติ
ผมจะ
สายญี่ปุ่น
ปลุกใจคุณว่านี่คือโอกาสในการลงเล่นในอิไซมาเซ
ไม่ใช่
เฮ้ย
สปีก
โอ้ปลุกใจคุณในการที่คุณเล่นอาชีพครั้งแรก
Japanese
คุณลงไปแล้วโชว์ให้พวกเราได้เห็น
ครับโชว์อะไรคะอันนี้
ฝีเท้า
ฝีเท้า
เดี๋ยวไปส่งที่รถก่อน
ตามคุณตูเต้ใช่ไหม
สุดยอดมาก
ลูก ลูกละพัน
เฮ้ย
บาท
พันบาท
อ่ะพันบาท
อ้าวทุกคนเป็นพยานนะคะว่า
ยี่สรุปแม่งแม่งไหลให้ยิงเอาตังค์เลย
ขอไปเตรียมก่อน
เดี๋ยวดูฟอร์ม
ต้องมีคนแนะนำ
น้องเฟิร์นหน่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูฟอร์มน้องเฟิร์นหน่อยพร้อมป่ะ
พร้อมค่ะนี่โค้ชสอนมากับมือนะคะทุกคน เล่นไม่ดีก็ด่าคนนี้นะคะ
ไป
โอ้โหไม่ต้อง
รู้แล้วมันหาย เอาครับดูจังหวะจุดโทษ
พักเองด้วยครับ
ไล่ตีไข่แตกครับ
เฮ้ยเมลพี่ดีเจปาล์มประสิทธิ์ at gmail นะส่งพี่หน่อยนะ
ยิงให้เข้าก่อน
เรียบร้อย ห้ามคัน
ปาประสิทธิ์ขวา ไล่มาครับสองหนึ่งครับ
ไม่ใช่
อ่าแล้วเปลี่ยนตัวมากลับมาพักก่อนเลยครับ
พี่ไม่มาดีใจ
ยิงประตูไม่มาคุย เอาให้สองสองลูก
นี่
สีเหลือง
แอกกล้อง
ไปเปลี่ยนแทนก๊อฟเสกสรรนะให้กลับเขาให้กลับไปพักบ้านที่บ้านบ้างปะ เฟิร์นนั้นจะเดินเฟิร์นนั้นจะเดินออกก็ออกเลยนะครับ
เฟิร์นเปลี่ยนนะ
น้ำเงินน้ำเงิน เฟิร์นนั้นจะออกก็ออก อัดมาอัด
ไม่ไหวแล้ว
เออ สิบเอ็ดคนแล้วเหรอครบแล้วครบแล้ว บอลแพ้จะเตะอัดผู้หญิง นี่ครับพวกพวกบอลเดินสายจะเป็น ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
ไม่มีไมค์เฟิร์นเฟิร์นพูดเราตอนก่อน พันหนึ่งต้องไม่ทำหนู
อยากได้พันหนึ่งนะคะรอดูนะคะว่าจะยิงจุดโทษเข้าไหม
เสี่ยงเสี่ยง
นี่นี่นี่ไปดูไปดูไปดูคน
ไปเสียวเหรียญเลย เสี่ยงเสี่ยง อัดวิ่งมายิง กระจอกกระจอกที่หาย
คุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนๆที่ทนทรมานครับ
จบไปแล้วกับเกมวันนี้เป็นไงบ้างคะ
คือเอาจริงๆก็คือตูดูก็ไม่ได้เล่นเต็มความสามารถสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ยัง pre-season นะครับ ใช่ครับ แล้วก็นักเตะของตูดูเนี่ยแบ่งออกได้เป็น สอง ทีมนะครับ แต่ทุกคนเก่งมากนะครับ วันนี้ก็ชนะ วี ไอ พี ระยองไป สองต่อหนึ่ง นะครับ มันก็ยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ในการที่เราจะสามารถเดินทางต่อไปกับทีมนี้เพื่อให้ทุกคนเกิดความสุขนะครับ ทั่วประเทศมันก็จะได้แบบ บูมบูมบูมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับฟุตบอลไทยนะครับ แล้วก็ตูดูยูไนเต็ดเนี่ยก็จะมีแผนที่จะหาคนอื่นคนนั้นคนนี้มานะครับ เพื่อว่าจะเสริมทีมไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้
ถือไมค์พูดเองเลย พูดเยอะมากโอเค
ครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่าตูดูยูไนเต็ดเป็นไงนะครับ ส่วนน้องคนนี้ไม่มีประโยชน์
นักฟุตบอลคอนเทนต์นะครับเชิญด้านนี้นิดนึง
ชัวร์พี่ปามาชัวร์
ถ่ายคลิปหน่อยถ่ายคลิปหน่อยนิดนึง เดี๋ยวจะสัมภาษณ์หน่อยเอ่อ What you think about this my free kick?
สวยมาก
สวยมาก Best goal, best of the season ระยอง เอฟ ซี
Yes.
Good goal.
In the pre-season.
โอเค Thank you, thank you, thank you.
ครับ
โอเคนะ
ครับครับ
ไอ้เดี๋ยวกำลังจะบอกว่าไอ้ห้อง
สองพันยี่สิบห้า นะครับ ยุคที่เรามีหลักฐานที่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ digital footprint
ย้อนแสงเหรอ
มากับโต๊ะใหญ่ครับ
โต๊ะใหญ่ข้างในใช่ไหมคะ
ครับ digital footprint ในยุคสมัยนี้มันน่ากลัวนะครับ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าบางทีก็อาจจะเป็น เอ ไอ นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น เอ สุภชัยนะครับ ต้องแยกกันให้ออก เราก็จะขอปิดคลิปโดยที่ไม่มี insert เมื่อคืน เพื่อให้คุณ